สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดู วิธีการเลือกอุปกรณ์แล้วก็การต่อใช้งานของมอเตอร์ เหนี่ยวนำนะครับ3เฟสนะครับ ก็ตัวอย่างที่ผมจะมาให้ดูก็คือมอเตอร์ซูเปอร์ไลน์นะครับ ขนาด 2 แรงม้านะครับ 1.5 กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็ สามารถใช้แรงดันได้ที่ 200 โวลต์ แล้วก็ 380 โวลต์นะครับ กินกระแสที่ 200 โวลต์ก็คือ 5.9 แอมป์นะครับ 380 ก็ 3.4 แอมป์นะครับ อันนี้เรา เอาข้อมูลนี้ไปตั้ง overload นะครับ ว่ากินกระแสกี่แอมป์นะครับ แล้วก็ เลือกวิธีการต่อใช้งานให้เหมาะสมนะครับ หลังจากเราไปดูตัว nameplate ของมอเตอร์เสร็จปั๊บ เราก็จะมาดู เลือกสเปคของตัว magnetic นะครับ ที่จะใช้งานคลิปที่แล้วได้อธิบายไปแล้วนะครับ ก็คือตัว magnetic ต้องใหญ่กว่าตัวของมอเตอร์นะครับ ใหญ่กว่าสเปคของมอเตอร์นะครับ แล้วก็ การเลือก overload ก็ให้ match กับสเปคของมอเตอร์นะครับ สมมุติว่ามอเตอร์กินกระแส 0.24 แอมป์นะครับ เราก็เลือกประมาณ 0.2 ถึง 0.32 นะครับ ให้มี range ที่กว้างสามารถปรับได้นะครับ เราจะมาดูกันเรื่องของการต่อ ใช้งาน มอเตอร์นะครับ ก็ มอเตอร์หลักๆ มอเตอร์เหนี่ยวนำหลักๆ จะมีการต่อด้วยกันแบบ 3 แบบนะครับ ก็คือแบบที่1นะครับ ต่อแบบ star นะครับ ต่อแบบนี้นะครับ ต่อแบบ star นะครับ ข้อดีของการต่อแบบ star ก็คือสามารถใช้ไฟ 380 โวลต์บ้านเราได้เลยนะครับ พอไฟบ้านเราเป็นไฟ 380 โวลต์ 3 เฟสอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แบบที่2นะครับ ก็เป็นการต่อแบบ เดลต้านะ เป็นไฟ 200 โวลต์ถึง 220 โวลต์นะครับ อันนี้ต้อง กรณีที่ว่า นำเครื่องถูกนำเข้ามาจากต่างประเทศ สมมุติว่าเป็นเครื่องญี่ปุ่นเนี่ยครับ เขาจะมี range การใช้งานแรงดันอยู่ที่ 200 ถึง 220 โวลต์นะครับ ก็เราก็จะมาต่อแบบเดลต้านะครับ แล้วก็อีกต่อแบบอีกอย่างหนึ่งก็คือต่อแบบ star delta นะครับ อันนี้เราจะมาดูคลิปต่อไปนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูในส่วนของ การต่อใช้งานนะครับ เราจะไปที่มอเตอร์เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ แกะฝาครอบมอเตอร์ออกนะครับ มอเตอร์เหนี่ยวนำนะฝาครอบมอเตอร์ จะมีหลังฝาครอบมอเตอร์จะมีไอตัว แบบ connection diagram อยู่นะครับ เราก็จะมาดูนะครับ ชัดๆอีกทีนึงนะครับ ก็จะมีแบบ High Volt นะครับ 380 โวลต์นะครับ อันนี้คือไฟบ้านเรา ต่อกับมอเตอร์ 3 เฟสแบบ star ได้เลยนะครับ ก็จะมีกัน ก็คือขั้ว V2 ต่อ W2 ต่อ U2 นะครับ แล้วก็ U1 ก็ต่อกับ R V1 ก็ต่อกับ S W1 ก็ต่อกับ T นะ ก็พูดง่ายๆก็คือเนี่ยนะครับ ก็ต่อเข้า 3 จุดนี้ครับไปหามอเตอร์นะครับ U1 V1 W1 นะครับ อันนี้คือการต่อของมอเตอร์ 3 เฟส 380 โวลต์ star นะครับ ต่อไปเราต่อแบบ low volt บ้างนะครับ low volt เป็น 220 โวลต์ครับ ในสเปคเขาเขียนไว้ครับ ก็จะมีการต่อแบบขั้ว U1 เข้า V2 V1 เข้า W2 W1 เข้า U2 นะ แล้วก็ไปเข้า magnetic นะครับ RST นะครับ แล้วก็แบบนี้ข้อดีก็คือ กรณีที่เครื่องเป็นไฟ 200 โวลต์นะครับ เราก็ต้องต่อแบบนี้นะครับ เพื่อจะรองรับการใช้งานของเครื่องทั้งหมดนะครับ ก็หลักๆการต่อก็ประมาณนี้ครับ ส่วนการต่อแบบ Star Delta เดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ